สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวจอยกะมีตัวเลขมาฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟซีค่ะ เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขของวันที่ 1 มิถุนายน 67 เนาะค่ะ ตัวเลขเป็นตัวเลขของหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เป็นตัวเลขของหลวงปู่วัดป่านะคะ งวดแรกเนาะ งวดบางอย่างนี่ เพิ่นถืก 60 เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้จากทางบ้านโทรมาเนาะค่ะ โทรมาบอกเนาะ ตัวนี้เป็นหลวงปู่ หลวงปู่วัดป่าค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นเลข เพิ่นบ่ได้บอกเด้อค่ะว่าเป็นเลขคำนวณหรือเลขอิหยัง สาวจอยเอาตัวเลขมาจากทางบ้าน ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลวงปู่เนาะค่ะ ที่เพิ่นเมตตาชาวบ้านค่ะ ถ้าผู้ใดถืกกับทางช่องของบ่าวทูลสาวจอยกะ ไปทำบุญกับหลวงปู่นี่ได้เด้อค่ะ ถ้าเลขมันเข้าเนาะ กะเบิ่งผู้ใดมักกะจัด ถ้าผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะ ตัวเลขที่ทางช่องเอามาลงให้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเอาไว้จับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทาง ให้พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนได้เบิ่ง มักก็ค่อยจัดเด้อค่ะ ถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะ ค่ะ ทางช่องเอามาลงให้ก็อยากให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนั่นล่ะค่ะ สาวจอยก็อยากมีคือกัน เพราะสาวจอยก็ซื้อลอตเตอรี่คือกันค่ะ ค่ะ เลขที่หลวงปู่เพิ่นให้มาก็จะมีเลขสามตัว แล้วก็สองตัวเนาะค่ะ เป็นเลขบนล่างได้เลยค่ะ บนบวกล่างไปเลย เลขบ่หลายโตค่ะ ลองไปจับลอตเตอรี่เบิ่งก็ได้จ้ะ เลขบ่หลายโตเลย <coughs> เป็นเลขวันที่ 1 มิถุนา 67 ตัวเลขเด็ดๆ จากหลวงปู่วัดป่าเนาะค่ะ หลวงปู่วัดป่าเพิ่นให้มาเนาะ ก็สาวจอยก็ลงให้ทางช่องได้เบิ่งกันค่ะ เพื่อมีไผ เพื่อตัวเลขที่สาวจอยลงให้ตรงกับในใจพ่อๆ แม่ๆ เอฟซี ก็ลองจัดเบิ่งเด้อค่ะ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่งเนาะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ เป็นเพียงแนวทางเด้อพ่อๆ แม่ๆ สามตัวหลวงปู่เพิ่นให้ 065 เด้อค่ะ 065 เด้อพี่น้องเอ้ย เลขเป็นเลขสัญจรพร้อมเด้อค่ะ ก็บ่รู้เนาะว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะ เป็นหวยสัญจรพร้อม พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีก็อย่าทุ่มหลายเด้อค่ะ เบิ่งไปก่อนเนาะ สองตัวก็จะมี 65 นะคะ แล้วก็ 55 หลวงปู่เพิ่นบอกว่ากลับด้วยนะ ตัวที่หลวงปู่เพิ่นมักเน้นเลยเด้อค่ะ สามตัวจัดด้วยค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี แคปไปเลยค่ะ ท่านใดมักก็แคปไปเลย แคปไปเด้อจ้ะ เพื่อถืกใจ ก็ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันได้เด้อพี่น้อง เป็นตัวเลขงวดวันที่ 1 มิถุนายน 67 นี้ หวยจากหลวงปู่วัดป่า บนล่างนะ ให้บนล่างไปเลย สามตัว 065 สองตัว 65 กับ 55 เด้อค่ะ ตัวเน้นก็จะมี 065 กับ 65 นี่นะคะ ตัวเน้นเนาะ ตัวเน้น ผู้ใดสิไปตัดเป็น 50 ก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าสาวจอยบ่ตัดให้ เอาตามที่หลวงปู่เพิ่นบอกมาเลยค่ะ ผู้ใดมักกะจัดค่ะ ถ้าผู้ใดขัดกะผ่าน เบิ่งซื่อๆ ก็ได้ค่ะ เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งให้กับทางช่องบ่าวทูลสาวจอยแหน่เด้อค่ะ ลงคลิปให้ก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC เบิ่งแหน่จ้ะ เพื่อมีโชคมีลาภไปนำกับทางช่องเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขเด็ดๆ จากหลวงปู่วัดป่า สามตัวตรง 065 สองตัว 65 กับ 55 เด้อค่ะ งวดบางยานี่ งวดบางยาเพิ่นบอก 60 ตัวเดียวค่ะ งวดนี้เพิ่นให้สามตัวมาเลยค่ะ แล้วก็ตัดเอาค่ะ ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภอยากทำบุญก็ค่อยคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ ถ้ามีโชคมีลาภไปนำกันเนาะ สิได้ไปเฮ็ดบุญกับหลวงปู่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ งวดนี้เป็นหวยสัญจรพร้อม ก็บ่รู้เนาะว่าหวยสัญจรมันจะออกจั่งใด ไปจั่งใดก็เดาบ่ถูกค่ะ พ่อๆ แม่ๆ ก็เบิ่งไปก่อนก็ได้ค่ะ เบิ่งว่ามันเป็นตัวเลขมัก ตัวเลขอยู่ในใจของเจ้าของบ่ คันมัก คันอยู่ในใจก็ค่อยจัดเด้อค่ะ พ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน ทางช่องของบ่าวทูลสาวจอยก็อยากให้พ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคนถูกไปทั่วๆ หน้ากันเลยค่ะ ค่ะ ทางช่องก็มีตัวเลขจากหลวงปู่มาลงให้แค่นี้ค่ะ รอคลิปหน้ารอติดตามเนาะค่ะ ว่าจะเป็นตัวเลขของไผ ช่องสาวจอย ช่องบ่าวทูลสาวจอยจะเอามาลงให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้กับทางช่องแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเอาตัวเลขเด็ดๆ มาลงให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ